ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักร พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นยังอยู่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด ให้รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา อดทนคือบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน เป็นสมบัติปัจจัยสี่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประคับประคองหล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดเวลา ดำรง ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติ ที่ร่างกาย ของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสื่อเป็นเส้นทาง เป็นท่อทาน ไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ รับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกัน เป็นปกติ ตลอดเวลา เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา สามารถ หาประโยชน์ได้จากธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ที่เป็นประโยชน์ต่อบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรา เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัวของเรา ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้เรา ดำรงอยู่อย่างสุข เจริญรุ่งเรือง ประสบสำเร็จ ชีวิต เป็นทานศีล สมาธิ ที่เป็นการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้น ด้วย ร่างกายของเรา ซึ่งมีธรรมทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในตัวของเรา ธรรมกิเลสที่มาจาก ศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ของนิพพานธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน เพื่อเปลี่ยน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอน ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมมา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่อยู่ในตัวของเรา ที่ล่อลวง ยั่วยวน โดยผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่ให้เรา ทำหน้าที่ทำงาน ทำอาชีพที่แท้จริงของเรา ในการรักษา รวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เรา หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกาย เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน ของกระแสธรรมกิเลส ซึ่งเป็นวงจรของการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลส กิเลส ที่อยู่ในตัวของเรา อยู่ในตำแหน่งหยาบ อยู่ด้านนอก แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายเรา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตำแหน่ง แกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของร่างกายเรา เป็นตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท มีศูนย์รวม ของ แกนกลางเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิด ใหญ่ ที่บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิดย่อย ที่รวมกันเป็นกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ครอบคลุม อยู่ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อยู่ด้านนอกแกนกลาง เส้นทางสายกลางของร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ล่อลวง ยั่วยวนปิดบัง ให้เรา ออกจาก ฐานที่มั่น ออกจากสถานที่ปลอดภัย สถานที่ไม่ประมาท ซึ่งเป็นตำแหน่งการไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ตำแหน่งที่กิเลสไหลเวียนเป็นตำแหน่งหยาบ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่กิเลสหลอกลวงให้เราอยู่ในตำแหน่งหยาบ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่กิเลสสามารถเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆได้อย่างเป็นปกติตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรานำให้พวกเราอยู่ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท เป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อยู่ในสภาวะของผู้ไม่ประมาท ปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด เป็นตำแหน่งในการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส จากตำแหน่งละเอียด สร้างความละเอียดครอบคลุมไปยังตำแหน่งหยาบ สร้างรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆ รู้เห็นทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ รู้เห็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรมมากขึ้นไปเรื่อยๆ สามารถนำมาพัฒนาปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ให้ประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ค้นเข้าสู่ความละเอียดของเครื่องจักร พลังงานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างต่อเนื่องเป็นปกติ สมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ปรับ ความละเอียด ให้ละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆ รู้เห็น เครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมทั้งหมด เพื่อนำประโยชน์ ของเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมทั้งหมด ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการสร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคม ประเทศ ยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยเริ่ม ที่ ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ละเอียดที่สุด สร้างความละเอียด ให้กับตัวของเรา เพื่อสามารถ ปรับส่วนหยาบ ให้เป็นส่วนละเอียด มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นตัว ของตัวเอง อย่างสมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ดำรง ความเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ประสบสุขสำเร็จ ในการ เปลี่ยนธรรมทั้งหมด เปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้เกิดขึ้นเป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบ ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกิเลส ปิดบัง ล่อลวงยั่วยวน ไม่ให้ รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งมีผล ทำให้กิเลส ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นอย่างอยู่ ที่ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นการถูกบังคับควบคุมสั่งการล่อลวงจากกิเลส ให้ไปเป็นตัวตน ที่กิเลสตั้งผังสำเร็จไว้ เป็นตัวตนที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยให้กับตัวเอง ให้กับผู้อื่น เป็นตัวตนที่ไม่ได้ประกอบเหตุ ไม่ได้สังเกตผล ไม่ได้ อดทน ในการรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกปิดบังไม่ให้รู้ ว่าตัวตนที่แท้จริง คือบารมีสม สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้ ถึงสมบัติปัจจัยสี่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจาก การ ประคับประคอง หล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิด การรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดรวบรวม ธาตุ ที่ได้ จาก ธรรมทั้งหมด ให้เป็นส่วน ของผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเจ้าของร่วมกันทั้งหมด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รวบรวมรักษาไว้ ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เกิดขึ้นจากทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บางส่วน เป็นส่วนที่ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บางส่วน ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทาง เป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส ทั้งสองส่วน ทำให้เกิด การรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ของกิเลส ของธาตุ ให้ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ รวมธาตุ ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ เกิดเป็นสมบัติปัจจัยสี่ เป็นสมบัติ ที่เกิดจากทุกส่วนทำให้เกิดขึ้น ส่วนที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารให้กับกิเลส เป็นส่วนที่กักเก็บ กิเลส ที่มาจาก ศูนย์กลาง นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส รุกเข้ามาอยู่ใน ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นส่วนที่กักเก็บกิเลส เพื่อให้ ส่วนที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธาร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา เป็นผู้นำเป็นต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับ ส่วน ที่เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นส่วนที่กักเก็บกิเลส เพื่อให้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหากิเลส ที่อยู่ในตัว ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด โดยแต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกิเลสอยู่ในตัว ที่เกิดขึ้นจาก กิเลสที่เคยรุก เข้ามาอยู่ในตัวของเรา ตั้งผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ดึงดูดบอกเกิด กิเลสใหม่ๆ จากทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอดเวลา เราจึงสามารถเปลี่ยนธรรมกิเลส เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการตรวจตราตัวของเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ตัวของเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลสที่อยู่ในตัวของเรา ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเพื่อรุกต่อไปยัง ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์